สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนกันด้วยนะครับ ทักทายแฟนๆ channel ของผมกันด้วยแล้วกัน วันนี้มาอยู่กันในเกม Hawaiian Tiki กันนะครับ คุณผู้ชมก็จะปีใหม่กันแล้ว เราก็จะต้องนึกถึงสถานที่เที่ยว ไม่ว่าจะขึ้นเขาออกนอกตรงทะลงทะเลอะไรก็ว่ากันไป ผมขอไปทะเลแล้วกันนะฮะวันนี้ไปลุยกันเลยก่อนจะไปเข้าดาวปีใหม่นะฮะ ซึ่งวันนี้ก็เป็น Merry Christmas กันด้วยนะครับผมอ่า จัดกันหน่อยละกันกับทุน สามร้อย เพียงวันนี้นะฮะ ไปลุยกันลุยกันเลยลุยกันเลย เอาสักไม้สิบกันก่อนเบาๆนะ จัดไป นี่ก็เป็นอาทิตย์ที่สองแล้ว สัปดาห์ที่สองแล้วนะครับ ที่เรากลับมาพบเจอกันตั้งแต่ผมเอ่อกลับมาเนี่ยอุ๊ยกลับมาวันที่อะไรวะ จำวันที่ไม่ได้นะ แต่ผมว่าก็ราวๆประมาณสองอาทิตย์เอ้ยเอ้ยเอ้ยแจ็คพอตมาอย่างไวครับคุณผู้ชมครับสองร้อยยี่สิบสาม มาเร็วจังอะทำไมไม่ไหลต่อไปอีกหน่อยนึงอะผมกำลังให้เอ่อสองช่องตรงกลางที่เป็นหน้ากากสีทองไหลต่อไปให้ครบเต็มช่องเต็มแถวนะครับ ซึ่งมันก็กำลังไหลแหละ แต่ในขณะนั้นมันก็ไหลไปไม่สุด แต่เหมือนว่าดอกนี้อาจจะสุดอยู่นะ อาจจะนะ มาสุดแล้วครับคุณผู้ชม แต่ถ้าได้สุดกว่านี้ต้องจับให้แตกหายไป ไม่จับแตกหายไปว่ะ แต่ก็เป็นแจ็คพอตกันไปแล้วกันนะ อ่ะ รางวัลเมกาด้วย สามร้อยเจ็ดสิบแปด นะครับ ซึ่งถ้าเกิดมันจับบึ้มหายไปทั้งสองแถวนี้มันถือว่าสุดแล้วนะคุณผู้ชม แต่ว่า โถเอ้ย มันก็เต็มช่องเต็มกราฟแล้วแต่ มันไม่ขยับคอมโบให้ไปอีกสักครั้งหนึ่งวะ <laughs> แม่ง เออ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ลุยกันต่อ อ้าว รอบนี้มาเพียงแค่แถวเดียวสำหรับ Hawaiian Tiki นะครับผม เกมนี้ชื่อว่า Hawaiian Tiki นะ คุณผู้ชมสำหรับใครที่ไม่รู้นะครับ แต่ผมเชื่อว่าคนที่ติดตาม Subscribe ช่องของผมกันก็เขาน่าจะรู้กันดีอยู่แล้วแหละ แต่นี้ก็ต้องบอกเผื่อไว้ด้วย เผื่อสำหรับคนที่เป็นสมาชิกใหม่ๆ มารับชมกันใหม่ๆ อะไรแบบนี้นะฮะ เอ่อ ยินดีต้อนรับอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับผมสำหรับคนที่เพิ่งเคยเจอผมนะครับ ผมก็จะบ้าๆบอๆแบบนี้แหละ คุณผู้ชมก็ทำใจกันไว้เลยนะสำหรับสมาชิกใหม่ เต็มแถวแล้ว โอ้โหทำไมไม่ขยับไปอีกครั้งหนึ่งว่ามัน รางวัลกันไปตองสองนะครับรอบนี้ เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ดูคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะทำให้ดูพยายามทำให้ได้แล้วกันนะ หน้ากากสองช่องตรงกลางที่เป็นสีทองนะครับ ก็คือสัญลักษณ์ Y นั่นเองที่แทนได้หมดทุกตัว ผมจะทำให้ดูแบบเต็มแถวแล้วแตกหายไปมันเป็นยังไง เพราะถ้าแตกหายไปอ่ะมันจะเป็นรางวัล super mega ค่อนข้างแน่นอน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ไปดูกันอ่ะรอบนี้มาเพียงแค่แถวเดียวก็ ปล่อยไปก่อนนะครับแล้วค่อยไปดูกันใหม่ ลองขยับขึ้นไปสักยี่สิบไป โอเค มีดูดน้ำกันไปสักเฮือกหนึ่ง ขี้โม้เยอะแหวะ แสบคอเลยทีเดียว ถึงก็แสบคอ เต็มแถวแล้วขยับไปช่องนึงไปโอ้โหไม่ได้แล้วโคตรหัวร้อนเลยตอนนี้ผมหัวร้อนเลยครับคุณผู้ชมแต่เอารางวัล super mega มาปลอบใจผมให้ผมใจเย็นลงหน่อยแล้วกันนะ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบสาม หัวร้อนเลยร้อนเย็นหูเลยตอนนี้ฮะผมขอขยับขึ้นสามสิบเลยแล้วกัน นี่ถ้าไม่ร้อนไม่ขยับนะ อือหือ ถึงนั่งเซตเลย สองสามรอบติดแล้วนะที่เป็นอย่างเงี้ย ถ้ารอบหน้าไม่ได้อีก ก็คงจะเกลือ นะครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับคุณผู้ชมผมก็เล่นเพียงเพื่อความบันเทิงส่วนตัวผมเองเท่านั้นนะฮะไม่ได้แนะนำให้ทำตามแต่อย่างใด เด็กที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำกันด้วยแล้วกันครับ ส่วน scatter อันนี้ สาม ตัวเป็นอย่างน้อย ซึ่งเกมเนี่ย Hawaiian Tiki นะครับมันจะมีจุดเด่นอีกเรื่องหนึ่งไม่ใช่เพียงแค่หน้ากากสีทองเท่านั้นนะก็คือ scatter ถ้าถ้าสมมติว่าคุณผู้ชมได้เข้า free game กันไปแล้วแบบได้จริงๆนะ ก็คือมันจะได้ฟรีในฟรีอีกทีเนี่ยมันจะบวกอีกทีนึงบวกอีกสองทีค่อนข้างที่จะง่ายมากกว่าเกมอื่นๆนะครับ จริงๆอันนี้ผมพูดจริงแต่ว่าจะมีข้อเสียที่ส่งผลมาเออเดี๋ยวเดี๋ยวมารู้ตรงนี้หน้ากากสีทองไหลไป มันสี่รอบติดแล้ววะ อะไรวะ มันมาเต็มช่องจริงนะคุณผู้ชมสองแถวเนี่ยหน้ากากทองอะแต่มันไปได้อีกนะเว้ย แม่งคืออะไรวะ ผมว่า วันนี้อาจจะไม่ใช่วันของผมสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าก็ถือว่า เอาทุนมาเพียงแค่สามร้อยก็ปั้นขึ้นมาได้ สามพัน ก็ ก็ถือว่ายังมีความโชคดีอยู่บ้างแต่แค่มันไม่สุดเฉยๆ เอ่อที่ผมเดี๋ยวมาลุ้นกันอีกทีดิ เนี่ยเห็นนะ ไม่ได้แกพอเต็มตรงนี้ปุ๊บ ถึงจะได้รางวัล super mega ก็จริงตั้ง สามพันหนึ่งร้อยสอง ผมดีใจมากๆนะที่ได้เยอะขนาดนี้แต่ถ้ามันไปต่ออีกหน่อยเผลอๆจะมี สี่ห้าพัน มันไม่ใช่ว่าเต็มแล้วมันคือหยุดนะคุณผู้ชมลองไปเล่นกันดูเองได้นะแต่ผมขอย้ำอีกทีนึงว่าผมไม่แนะนำให้ทำตามนะครับผมถ้าใครอยากอยากจะคิดจะลองจริงสำหรับคนที่อายุยังไม่ถึงสิบแปดปีก็ลองไปปรึกษาพ่อแม่กันดูก่อนแล้วกันนะครับผลเสียที่ผมจะบอกก่อนนะครับว่าเกมนี้เนี่ยไม่มีการซื้อฟีเจอร์นะถ้าจะให้ลุ้นเข้าฟรีเกมต้องลุ้นใช้โชคเพียงอย่างเดียวเท่านั้นนะครับโอเคคุณผู้ชมวันนี้ผมขอลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะฮะแม่งไม่รู้สึกไม่สุดว่ะ โอเคครับเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับผมสวัสดีครับ